ไม่ได้ตลอดครับพี่โอ้โหอันนี้ก็เหตุจำเป็นนะพี่
มาดีมาดีมา มาดี มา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 นี่มาพี่แป๊บ
ไอ้ที่ลงไปไหม
พี่เปาสามารถใส่ skin ไม้ได้เลยป่ะ
ใส่
ไม้ห้าหมื่นอ่ะ
ใส่ไม่ได้
เบสวัน เบสวัน ใส่ได้เลยพี่เห็นไหม
มันมัน
แล้วแล้วแล้วก็ไป save ที่เนี่ยพี่ไป save ที่เขาอำนวย
ไม่เราเราใส่ก่อนหรือว่าเราต้อง save ก่อน
มันขึ้นโปรคิวโรสไอ้โรสอยู่ไงของพี่ปอมเป็นโรสอยู่
ไปไหมพี่พาไป
อ๋อนั้นต้องไปถอดก่อนพี่ต้องไปล้าง skill ก่อน
ถอดที่ไหนครับ
อ๋อต้องไปทำเอ้ยเบสวันพาพาพาพวกพี่ไปทำหน่อยดิ
ได้พี่ตามนั้น
รถสี่อ่ะ รถสี่มาด้วย
ไม่แก้กูชนะแล้ว
พี่เปาเก็บรถเดี๋ยวพี่
ได้ครับน้อง
เก็บเก็บรถ
ไหนไอ้มาโคมันอยู่กับเราเหรอมาโคอ่ะ ไอ้ตอนจำมาโคได้ปะ
มามาโคจำได้ครับไอ้มาโคเอ็มดีอ่ะ
เอออยู่ เจ เค ไง
ใช่เหรออยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ปะลองถามมันเลย
ไม่พี่คันนี้พี่
พี่โรช่วยพี่ด้วย
มาฟังเขาดีเขาเขาดีเขาดี
อะไรอะไรอะไร
ลุงลุงเปิดผมเปิดเสียงอยู่นะลุง
เออไม่มีไร
โอเคครับ
ให้เวทมันไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปล่อพวกบีซี
นะ
สวยสวยสวย
แค่นั้นแหละ
ไอพัดมึงดีเลยสามวันนะไอสัตว์ ของมึง
ครับลุง
ไอพัดไม่ดีเลยป่ะครับเพิ่งออกมันมี
มันมันออกยังไม่ถึงยี่สิบสี่
ใช่ใช่
ได้เลยครับ โอ้
อ้าว
ไม่ลงใจไหนที่มี
แล้วแล้วใครต้องไปเนี่ยพี่
ยังโคบไม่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 
สวยมากน้อง
ขอบมากลุงขอบมากครับลุง
ไม่มีใครต้อง
ครับพี่ชาย
จำที่บอกพี่รักมึงเสมอน้อง
เออรักรักเองเหมือนเดิมน้อง
พี่รักมึงเสมอมึงก็รู้
ครับรักลุงนะครับ
รักเหมือนกันน้องรักเหมือนกัน
ผมก็รักลุงเหมือนกันนะผมก็แบบผมก็ไม่
พี่เปาเหมือนกัน
ผมก็ไม่ผมก็ไม่สบายใจที่แบบเห็นลุงไม่โอเคอ่ะลุงก็รู้นิสัยผมอยู่แล้วอะ
จะล้มอยู่แล้วตอนแรกอ่ะพี่ตอนแรกจะล้มอยู่แล้ว
จะวูบไหมครับ
เออจะวูบจะวูบตั้งแต่ตอนนี้อะไรไอ้เหี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ ผมตื่นแต่เช้าอ่ะ
ลุงไม่โทรหาผมล่ะลุงมีปัญหาอะไรลุงก็โทรหาผมไม่ใช่เหรอลุงโทรหาผมได้ดิ
มันชอบอ่ะ ขนาดนี้ไม่ว่าง
เว้นเลขอะไรน้อง
ซี พี ยู กันแล้ว
โอ้ลุงก็โทรมาแบบลุงก็โทรหาผมได้ลุงมีอะไรอ่ะลุงก็รู้
มีมาเชมีปากหลาม
แก๊กเดียวอ่ะผมโทรกลับเลย
skin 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 พี่เติมมาห้าหมื่นเอาอะไร เอาปากหลามนะปากหลามไฟนะ พี่พี่ว่าปากหลามเองไม่น่าเหมาะเองน่าจะเหมาะกับสนับไม่กับมาเช
ใช่ไหม
อ๋อเออเออเออพี่ให้ได้อ่ะเลขอะไรน้อง เออเอาไปเลย
ลง steam ในซูปป่ะ
เดี๋ยวไปเคลียร์คนต่อเคลียร์คนต่อเดี๋ยวไอ้พัดมันเข้าได้
เออเอาไปเลขอะไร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 เออเอาเลขเลขอะไรเลขอะไรอ่าสนับก็ได้เลขอะไร เออเอาไปเถอะพี่ให้
มันเข้ายังไงวะซูปอ่ะ
เออพี่มีพี่มีสองอันพี่มีสองอันพี่มีสองอัน ไม่ได้อยู่ตัวเก็บไว้เก็บไว้ พี่มีมาเชอยู่
ต้องไปกลับข้อแกงไหมเนี่ยพี่ต้องไปเขาหน่วยปะ
สถานการณ์เป็นไงตอนเนี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรเว้ยคือผมกับไอเวทอะมัน
อะไรนะพี่ผมเหรอพี่หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับพี่
แค่นั้น คือมันคือจบมันคือจบ
อ่าเว้นเว้นเลขอะไรนะ
เอาพี่พี่ไม่เอาเหรอพี่
สุภัสไปกับพี่ปะไปเข้าแก๊ง
คือมันไม่
ไปทำไมอะครับพี่
เข้าใจกันแค่นั้นเอง
ให้ไปก่อน
แล้วก็น้องมันเบื่อ
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่
คือแค่น้องมัน
ทางที่มึงจะอีโมกูได้
สิ่งที่ว่า
แล้วไม่เอาพี่เวทไปด้วยเหรอครับพี่
เวทอยู่ในแก๊งอยู่แล้วเวทยังไม่ได้ออกเวทยังไม่ได้ออก
สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วพี่เขียนได้พี่พี่ก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้แหละพี่ก็ไม่ไม่ติดใจอะไรอ่ะ
บอกแอดมินนะรอรอเล่น
พี่เติมมา
รอแป๊บนึงนะ
ใช่เพราะว่าพี่ให้แฟงกับพัดคนละร้อยแล้ว ให้กาชาไปคนละร้อยลูก
ไม่เอาไม่ได้ออกแต่ชื่อเองออกไปแล้วพัดเองไม่น้อยใจมั้งไง
อะไรนะพี่
เองไม่น้อยใจ
ก็ลั่นอย่างไวอ่ะไม่เฉยๆพี่ลง
ไปเปลี่ยนเสื้อป่ะพี่เปาป่ะ
ไป
ไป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 เอเวสไป
ไปพี่ไปไป
รถตัวบ้าอีกละ
พลังปากครับพลังกินปากครับพี่
งั้นพี่เวทเจอเอ้ยเจอพี่เป๊ปเจออำนวยเลยครับพี่
เจออำนวยนะพี่
Let's go
ไปเปลี่ยน skin ไปใส่ skin
พี่ป๊อแต่หอมขึ้นนะครับพี่แต่ก็เหม็น
ไอเวสไอเวสไอเวส stream อยู่ป่ะไอเวส stream อยู่ป่ะไอเวสก็ stream ใช่ป่ะดีแล้วไอ้เหี้ย
ไอหัวซุกหัวซุนแม่งหายเลยว่ะ
เวสไม่ได้ stream
ไปยกแก๊งเลยไอซุกซุนอ่ะ
วันนั้นไปซื้อข้าวไงพี่
เอาบอลลอนมาสูตรขาวว่ะ
ที่มันบอกเจอต่อ
ดีแล้วครับ happy
เปลี่ยนชุดก่อนไหม
ได้
เฮ้ย
อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงสุภาก็ต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนพร้อมกันดีกว่าเว้ย
เออ
ทำไมเขาแกถือว่ามัน delay ป่ะหรือมันเข้าได้เลยหรือไง
มันเหมือนมันยังออกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
กูว่า skin ปากฉลามไฟมันเท่เหรอวะมันมันมัน
เท่เท่เท่พี่ผมขอยืมได้ไหมล่ะ
เออถ้าพี่ถ้าไม่เท่พี่เอาไหม
มันเท่ก็อยู่นะ
ไม่เท่ไม่เท่พี่ไม่เท่
เท่ครับพี่
มัน skin มันอันเท่าไหร่นะไม่ไม่กี่ M ใช่ป่ะไม่กี่บาท
พี่พี่เหลือเศษผงอีกไหมผมมีอยู่สิบห้าอันอ่ะ
ไม่รู้อะ
สี่โต๊ะฮะโอเคเล่าไอ้เหี้ยวันนี้เดียวที่คิดถูกเดี๋ยวกู stream ไอ้สัตว์ตีหนึ่งสิบเจ็ดแล้วเหรอวะตอนแรกจะไม่ stream ครับไอ้โบ๊ทพี่เหนื่อยมากไงเพราะวันนี้พี่ล่อตอนเช้าไปสามชั่วโมงเย็ดแม่กูเกือบตายห้าสิบซีรีส์สัตว์ใครดูบ้างใครดูใครดูห้าสิบซีรีส์บ้างใครดูห้าสิบซีรีส์เมื่อเช้าบ้างกูลั่นสามชั่วโมงกูดูพันหกอะเย็ดแม่คนเดียวสุดในประเทศอะแค่นั้นแหละรู้มือนะไอ้สัตว์
เย้ยโดนเตะโดนเปลี่ยนชื่อนี่
โดนเตะ
เอาเอาเอาพี่พ่นใส่
เดี๋ยวพี่ต้องไปลบไอ้ไม้ skin ไม้ที่ไหนวะ
นี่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 
ต้องลบ
ไอ้แฟงทำให้พี่ดิ
ต้องลบไปเหรอ
เอาคุณครับ
แฟงต้องลบไปเหรอแฟง
ฮะอะไรนะครับพี่
แฟง
นี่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 พี่มาตรงนี้ก่อนอย่างแรก
พี่เปาอันนี้พี่ถึงพี่เปาเหรอ
อ่าปึ๊บนี่นี่บันทึกอ่าบันทึก
อ่าบันทึกละ
บันทึกแล้วพี่
โอเค
พี่พี่ก็มานี่
ทำไง
โอเค
อันนี้อันนี้พี่ได้ใส่ skin อะไรอยู่ใช่ไหมพี่
เออเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไหนพี่จะเปลี่ยนอะไรครับพี่
พี่จะเปลี่ยนใส่
แล้วไงต่อนะ
ตัว
อ๋อมีตัวเดิมใส่อยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
เออ
เฮ้ยพี่กดบันทึกแล้วทำยังไงครับแฟง
นี่ครับพี่ลบ skin อาวุธตรงนี้ครับพี่สองหมื่นไปกดตังค์มาด้วยครับพี่
อ่า
อ่ากดมาแล้วถ้าทำยังไงต่อ
ครับ
ไหนวะ
ธนาคารล่ะข้างหน้าเหรอ
ธนาคารอยู่นู่นพี่อ่า
ครัวอยู่โคตรไกลเลยสัตว์เฮ้ยขอบคุณครับเอายินดีครับผมยินดีพี่ พี่หวังดีกับทุกคนอยู่แล้วอะครับ พี่เป็นคนที่แบบมึงก็รู้นิสัยกูอะเอาแค่นี้ดีกว่า